ฝ่ายเหนือ ทางห้วยแค้นกับมากหน้าหลายตาเนาะครับโดยเฉพาะแม่ครัวของเฮา ขาดบ่ได้นะครับทางห้วยแค้น อ่า กันขาดแม่ครัวเบิ่งแล้ว เบิ่งเอาหรอกเฮ็ดงานหยังกับบ่อยากแล้วเนาะพี่น้อง <laughs> อ่าช่วงนี้ก็กำลังกางเต็นท์อยู่
ถ้าตีมันสูงเท่านั้นแล้วตัดออกจะหน่อย เอาอันนี้ได้มันจะสมกัน มันดีอย่างหนึ่งเอา มันบ่ฮ้อน
ครับ อ่ามาอีกแล้วไอ้หนุ่มรูปรอฟัง ฟังทั้งเหนือผม ทั้งเหนือทั้งห้วยเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจังขยับอาจารย์กลางกันก่อนเดี๋ยวจังจัดที่หลัง เดี๋ยวโบมีอาจารย์
โอ้ บักโง่นี่ก็นอนเฮียนตื่นสวยขนาดเนาะสอทอ
เออ
ที่ตายอหลี
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังไปรอดได้ไป
ลูก มีเมียก็บ่มี
เดี๋ยวกลางกันก่อนจังขยับขยายเนาะ
ว่าวัดทั้งสองจุดนั้นก็ว่าให้บักนั่นแหละ สอทอเลยยังบ่จักเวียกจักงานอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวจังจัดเดี๋ยวจังยกไป
ฮ่าฮ่าเบิ่งหัวหน้าหัวหน้าก็มาน้ำหลังหมู่
นี่แหละครับ การทำงาน บุญกุศลนะครับซึ่งเป็นวัด วัดเป็นศูนย์รวมของทุกคนในหมู่บ้านนะครับ มันได้แสดงออกถึงความ ความรักความสมัครสมานความสามัคคีนะครับ ร่วม จิตร่วมใจกันนะครับ มาซอย ซอยทั้งเหือทั้งแห้งซอยกำลังใจซอยความคิดนะครับพี่น้อง มันแสดงออกถึงความสามัคคีของคนในหมู่บ้านนะครับ ซึ่ง ไปอื่นไปไกลผ่านไปผ่านมา เป็นเห็นเป็นกายกย่องยกย่อนะครับ ในการ ร่วมอกร่วมใจกัน ในการจัดงานนะครับ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
ครับ
วันนี้มาช่วยงาน กฐินนะครับ
ในงานครั้งนี้นะครับ เต้นครับ หลังจากนี้เราจะได้รับไปเอาเต้นหมู่บ้านเนาะครับซึ่ง อยู่กองทุนหมู่บ้านเด้อพี่น้อง ให้การนำของพี่พินิจแหละไปเอาเนาะ <laughs> เอา เดี๋ยวจังจัดหัวหน้าเดี๋ยวจังจัดกลางขึ้นจังยกไปเฮาสิเอานี่แนวใด เอ่อ น้ำน้ำในเฮาเด้อแม่ครัวน้ำแข็ง
สวัสดีทุกคนด้วยนะคร
เตรียมพร้อมัไอ้
บวันนี้มาช่วยงาน
ผู้เพิ่นใช้แรงงานเด้อ
กฐินนะครับ งานกฐิน
หาเตรียมน้ำเตรียมน้ำแข็งไว้แน่เย็นๆเนาะพี่น้อง
เดี๋ยวเราลุงหนิงก็มานะครับ มาครบทีมเลย เหมือนเมื่อคืนนี้นะครับ วันนี้ลุงหนิงก็มาช่วยงานไฟนะครับ
เดี๋ยวเริ่มจัดตั้งแต่ตัวแรกเขาต้องยกไปดอกเขาเอาได้ไหนยกไปเลยครับ
เฮ็ดไฟหยังนี่ลุงหนิง
อ่าเฮ็ดเป็นแถวเดียว
ไม่เห็นหยังเฮ็ดไฟหยัง
ตาม อ่าจังหวะเรียงแล้วเนาะ
อ๋อเขียนแบบไฟ
กลางไปทางยาว กลางไปทางใต้ครับ
นะครับงานก็จะเป็นวันที่สาม เริ่มต้นวันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดนะครับ